ออนไลน์สายมู ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและพี่เอื้องสารินีปัญญารชุน วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 อย่าลืมนะครับ ดูดวงแม่นสุดกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ดูแล้วทำ4อย่างต่อไปนี้เป็นการเสริมบุญเสริมบารมีโดยเฉพาะวันนี้นะครับ 1. กดหัวใจ 2. พิมพ์คำว่าสาธุ 3. กดลิปปิ้นสีขาวเพื่อให้เป็นสีเหลืองเป็นการติดตามดวงประจำวันทุกวัน 4. กดแชร์ก็ได้บุญแล้วครับ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่9เหรียญ2ถ้วย Judgment คำพิพากษา สเตน 4ไม้เท้า โอ้โห ถือว่าเป็นวันดีของคนวันอาทิตย์นะครับ มีความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ใครบางคนก็เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีสนุกสนาน วันนี้นะครับ เมื่อไพ่ Judgment ขึ้นมา คนที่มีอุปสรรคที่มีปัญหาที่มีความทุกข์จะสิ้นสุดทุกอย่างเข้าสู่ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนี่ครับ9เหรียญใครทำงานอยู่จะมีธุรกิจการเงินการทอง เรียกว่าดีมากประสบความสำเร็จมีเงินเข้ามารัวๆในวันนี้เลยนะครับ9เหรียญ ซื้อขายแลกเปลี่ยนจิตตั้งจิตอธิษฐานใครอยู่ในสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองแต่ละที่ตั้งจิตใจรวมถึงแต่ละศาสนาของทุกๆคนด้วยนะครับมีความประสบความสำเร็จจะมีสิ่งต่างๆที่ดีมีโชคมีลาภกับ3ตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนให้โชคให้ลาภเรื่องของความรักช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีความสุขที่สุดเลยครอบครัวความรักความอุดมสมบูรณ์สนุกสนานคิดอยากที่จะทำสิ่งใดในวันนี้ลูกหลานช่วยเหลือตัวเราช่วยเหลือลูกหลานเรียกว่ามีความสุขเป็นที่สุดดีคนโสดครับจะพบรักแบบกระทันหันนี่ <laughs> เล่นน้ำอยู่ใกล้ๆคุณหรือเปล่าในช่วงนี้ลองมองดูสิปิ๊งปังรักความสุขความพึงพอใจวันนี้นะคนโสดมีคู่แน่นอนเพราะว่า2ถ้วย Judgment เขาเรียกว่าพบรักแบบกระทันหันตามองตาปิ๊งปังถูกใจกันนี่แหละคนเล่นน้ำอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าสะกิดเลยพูดเลยว่าผมรักคุณนี่ครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุดด้วยอิทธิพลของไพ่สเต็นคนเจ็บป่วยมีความผาสุกจะมีลูกหลานมาคอยดูแลคอยช่วยเหลือเกื้อกูลแข็งแรงเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์นะครับร่วมตั้งจิตอธิษฐานในวันสงกรานต์วันนี้มีสิ่งที่ดีกล่าวคำว่าสาธุ